บทที่ 10 ช้อนกลางสร้างสุขภาพ บทนี้บอกให้ทราบ เรื่องสุขภาพ อย่าวางใจ ป่วยแล้วเป็นเรื่องใหญ่ ช้อนกลางใช้ ปลอดภัยดี การพูดเชิงวิจารณ์ มีหลักการ ฟังเข้าที ปฏิเสธโต้แย้งนี้ ย่อสรุปความตามประสงค์ ไปหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ ที่พ่อแม่จะพาภูไปงานแต่งงานด้วย งานนี้เจ้าสาวคือน้าแตง ซึ่งเป็นญาติทางแม่ ได้เอ่ยปากชวนภูด้วยตัวเอง ภูดีใจจนหน้าบาน เป็นจานเชิง ที่จะได้ไปงานนี้อย่างเต็มภาคภูมิ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดงานอย่างสมฐานะ และถูกต้องตามประเพณี ภูตื่นตาตื่นใจที่ได้เห็นผู้คนแต่งตัวสวยงาม เป็นการให้เกียรติคู่บ่าวสาว วงดนตรีบรรเลงเพลงอย่างไพเราะ สถานที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ มีโต๊ะรับประทานอาหารหลายโต๊ะ ด้านหนึ่งของห้องจัดเลี้ยง มีโต๊ะวางอาหารเป็นแนวยาว มีอาหารนานาชนิด ทั้งคาว หวาน และผลไม้ที่ตกแต่งประดิษฐ์ประดอยไว้อย่างสวยงาม แขกที่มาร่วมงานต่างทยอยเข้านั่งที่โต๊ะ เมื่อได้เวลา พิธีกรเชิญแขกทุกคนร่วมรับประทานอาหาร โดยเชิญสุภาพสตรีและเด็กตักอาหารก่อน ทุกคนจะเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ หยิบจานที่หัวโต๊ะ แล้วเดินตักอาหารที่ตนชอบ แม่บอกกับภูว่าการกินเลี้ยงแบบนี้เรียกว่าบุฟเฟ่ต์ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเอง ควรตักอาหารให้พอดี พออิ่ม อย่าตักมากจนล้นจาน กินไม่หมดต้องเหลือทิ้ง เสียดายของด้วย อายคนด้วย เขาจะมองว่าเราเป็นคนตะกละเห็นแก่กิน ถ้ายังไม่อิ่มก็ไปตักใหม่ได้ ภูสะกิดให้แม่ดูชายคนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาแทรกแถวตักอาหารหลายๆอย่างจนพูนจาน ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นอาหารชนิดใดบ้าง แม่ครับ ทำไมเขาไม่เข้าแถว แล้วตักอย่างนั้น เขาจะกินหมดหรือครับ ภูถามแม่ ดูหน้าต่อไปนะครับ นั่นนะสิ แซงแถวแย่งผู้หญิงกับเด็กอย่างนี้ ไม่ใช่สุภาพบุรุษเลย ภูอย่าทำอย่างนี้นะลูก ตักอาหารแบบนี้เหมือนกับว่าจะไม่เหลือให้คนข้างหลังกิน คนอย่างนี้ไม่มีมารยาท เป็นพวกเห็นแก่ตัว แม่กระซิบตอบเบาๆ แม่กับภูตักอาหารอย่างละนิดละหน่อย พอรวมกันในจานก็ดูมากเหมือนกัน แต่สองคนแม่ลูกคิดไว้แล้วว่าปริมาณแค่นี้จะรับประทานได้หมด พ่อออกไปตักอาหารทีหลัง เมื่อเห็นว่าสุภาพสตรีและเด็กเข้านั่งที่แล้ว เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ภูขอไปห้องน้ำซึ่งอยู่นอกห้องจัดเลี้ยง ต้องเดินผ่านระเบียงที่มีโต๊ะอาหารแยกมาเพียงโต๊ะเดียว มีทั้งคนนั่งและยืนรับประทานเป็นกลุ่มใหญ่ ส่งเสียงเอะอะเฮฮา บนโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่มีอาหารพูนจาน ภูเห็นพี่สินเพื่อนบ้านและคนที่แซงแถวอยู่ที่โต๊ะนั้นด้วย แต่ละคนใช้ช้อนของตนเองตักอาหารจากบนโต๊ะ บางคนใช้ช้อนเสร็จก็วางพาดไว้ที่ขอบจาน บางคนเลียช้อนจนเกลี้ยง ก่อนวาง แก้วน้ำก็มีเพียง 2-3 ใบ ใช้เวียนกัน ไปหน้าต่อไปนะครับ ภูเดินผ่านที่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกผะอืดผะอม คิดว่าจะไปเล่าให้แม่กับพ่อฟัง แต่พอกลับจากห้องน้ำเข้าไปในห้องจัดเลี้ยง ภูก็ลืมเรื่องที่จะพูดเสียสนิท เพราะมัวแต่เพลินฟังคำกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาว และคู่บ่าวสาวกล่าวขอบพระคุณแขกที่มาเป็นเกียรติ ทุกคนออกจากงานเลี้ยงด้วยความรู้สึกยินดีกับคู่บ่าวสาว บ้านของภูกับบ้านของพี่สินอยู่ติดกัน ทุกวันภูจะได้ยินเสียงกีตาร์ที่พี่สินดีดเป็นเพลงเพราะๆดังข้ามรั้วมา แต่เมื่อ 4-5 วันมานี้ภูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย จนกระทั่งแม่ไปพบป้าสร้อย แม่ของพี่สินที่ตลาด จึงได้ทราบว่าพี่สินป่วยเข้าโรงพยาบาล ด้วยโรคไวรัสตับอักเสบเอ พ่อกับแม่ไปเยี่ยมพี่สินทันทีที่ทราบข่าว โรคไวรัสตับอักเสบนี่เป็นยังไงครับ ภูถามพ่อ โรคตับอักเสบหรือดีซ่าน เกิดจากการอักเสบของเซลล์ตับ ทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือทำงานได้น้อยลง โรคนี้เกิดจากหลายสาเหตุ แต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ A หรือ B โชคยังดีนะ ที่พี่สินติดเชื้อไวรัส A พ่อตอบ พี่สินมีอาการยังไงหรือครับพ่อ ถึงได้รู้ว่าเป็นโรคไวรัสตับอักเสบ A ภูซักต่อ เห็นป้าสร้อยบอกว่า หลังจากไปงานแต่งงาน พี่สินมีไข้ ปวดเมื่อย ตามตัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ปัสสาวะสีเข้ม มีไข้ ตาเหลือง ตัวเหลือง ปวดท้องบริเวณชายโครงขวา โชคดีที่ป้าสร้อย รีบนำส่งโรงพยาบาลตั้งแต่แรก หมอสั่งตรวจเลือดพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเอ คงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน แม่ตอบแทนพ่อ ถ้าติดเชื้อไวรัสซีละก็เป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งในตับเชียวละ พ่อเสริม ดูหน้าต่อไปนะครับ